Good morning เจอกันอีกแล้ว วันนี้มันมาอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ เรามาอยู่กันที่ริมทะเลนะครับวันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันนิดหนึ่งว่าเราให้ความสำคัญกับการดื่มขนาดไหนครับ คุณดื่มกาแฟกันหรือยังเช้านี้นะครับ แล้วกาแฟที่คุณดื่มมันเป็นยังไง มันให้สุขภาพร่างกายดีคุณพอหรือเปล่า ถ้าครับ ถ้ายังไม่ให้สุขภาพร่างกายที่ดีพอ คุณเลือกดื่มกาแฟของจำปาทองนะครับ เพราะว่ากาแฟจำปาทองนี่นะครับ เมื่อวานผมครั้งก่อนผมเคยคุยแล้วหนึ่งคือ กาแฟจำปาทองเนี่ยมีสารอาหารทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเก้า ชนิดในซองเดียวกัน และสารอาหารทุกอย่างนะครับ เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับจำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เอาตั้งแต่กาแฟเลยก็แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่ากาแฟนะครับอาราบิก้าเป็นกาแฟเกรดที่ดีที่สุดนะครับ ที่เหมาะสำหรับคนที่นะครับดื่มกาแฟไม่ได้ เพราะอะไรเพราะหนึ่งคือในกาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า คาเฟอีนที่ต่ำนะครับคาเฟอีนที่ต่ำและมีสารบำรุงหัวใจด้วยอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลืมไปเลยว่าเรื่องของการใจสั่น ผมคนหนึ่งแหละถ้ากินของท้องตลาด ผมจะต้องใจสั่นแล้วก็นะครับอึดอัดแน่นหน้าอกหมดเลยนะครับ แค่ช้อนเดียวนะครับ ผมกินไม่ได้นะครับ แต่อันนี้วันหนึ่งสามซองผมก็สบายๆที่สำคัญคือมันมีสารอาหารทุกอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ คืออะไรครับคือหนึ่งกาแฟผ่านไปแล้วนะครับ อย่างที่สองคืออะไรครับ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล อ่าหญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลืมไปเลยว่าหนึ่งคือเรื่องของความดันเบาหวานตัวนี้ถ้าคุณควบคุมเรื่องของเบาหวานนะครับ ความดันคุณดื่มกาแฟอันนี้ได้นะคุณดื่มกาแฟนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสองแล้วนะครับสามเรื่องของครีมเทียมนะครับครีมเทียมเราใช้นะครับน้ำมันรำข้าวนะครับ น้ำมันรำข้าวนะครับ สารแกมมาออริซานอลสามารถไปชำระล้างไขมันในเส้นเลือดได้ แล้วลดการอุดตันไขมันในเส้นเลือดเห็นไหมครับอ่านี่คือความสำคัญของกาแฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือโกจิเบอร์รี่เราให้ใส่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโกจิเบอร์รี่เป็นสมุนไพรจีนที่มีคุณสมบัติดีนะครับ ไม่เชื่อคุณเข้าไปใน YouTube นะครับ ไปดูดูว่าคุณสมบัติของโกจิเบอร์รี่พิมพ์คำว่าโกจิเบอร์รี่เข้าไป คุณจะรู้เลยว่าโกจิเบอร์รี่นั้นเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะครับสรรพคุณเยอะมาก ไม่เพียงแค่สายตานะครับ ยังบำรุงทุกอย่างในร่างกาย สังเกตไหมว่าอาหารทุกมื้อของคนจีนนะครับ คนที่มีอายุเป็นร้อยๆปีนะครับ เขาจะใส่โกจิเบอร์รี่เข้าไปทุกมื้อนะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้มซุปอะไรก็ตามแต่จะมีนะครับหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไปเสริมสร้างให้อาหารนั้นมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับ แล้วยังมีเรื่องของอะไรครับ ถั่งเช่าซึ่งบำรุงสุขภาพร่างกาย เห็ดหลินจือ นะครับเพื่อบำรุงสุขภาพร่างกาย แล้วก็โอ้เยอะมากเลยนะครับผมอธิบายคงไม่หมดแน่นะครับลองลองเข้าไปดูในกล่องดูเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วราคานะครับกล่องไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับไม่ถึงสองร้อยบาทนะคุณซื้อเป็นเซตนะครับแล้วคุณยังได้นะครับเอาไปขายกำไรได้อีกด้วยนะครับวันนี้ผมอยากจะมานะครับคิดเล็กๆน้อยๆเรื่องของกาแฟนะครับสำหรับคนที่กลัวเรื่องของการดื่มกาแฟไม่ได้ลองจิบดูสักนิดนึงแล้วคุณจะติดใจรสชาตินะครับหวานไม่หวานมากเพราะหวานมาจากหญ้าหวานนะครับแต่คนที่ก็มีนะครับเรื่องของหลายๆคนบางคนก็ไม่ชอบว่าบางคนก็หวานไปมากไปก็มันอยู่ที่คนที่คอกาแฟบางคนกินกาแฟแล้วก็โอ้ยกาแฟนี่ใส่ของปลอมนะครับกินแล้วง่วงอ่ะก็บอกแล้วไงว่ากาแฟตัวนี้มันไม่มีคาเฟอีนถ้าคุณเป็นคอกาแฟที่กินคาเฟอีนกินแล้วต้องการให้มันสดชื่นมากขึ้นคุณคอแข็งใช่ไหมฮะคุณคอแข็งคุณก็เอากาแฟเข้มๆของทั่วๆไปนะครับใส่เข้าไปอีกนิดนึงนะครับคุณจะรู้รสชาติของมันนี่อร่อยมากเลยอร่อยมากๆนะครับอร่อยเพราะว่าทุกอย่างเราลงตัวหมดแล้วนะครับสารอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ่อส้มแขกอ่ะโอเคพูดส้มแขกนะครับส้มแขกอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการลดไขมันนะครับลดไขมันลดความอ้วนผู้หญิงที่ต้องการลดหุ่นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถให้คุณนะครับลดความอ้วนได้เช่นเดียวกันนะครับลดความอ้วนได้เช่นเดียวกันเพราะอะไรครับเพราะมีทั้ง มะขามป้อมก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นยาระบายยาขับถ่ายได้ดีมากนะครับตัวนี้มันไม่ใช่แบบถ่ายพูดปั๊บขึ้นมานะครับมันเป็นยาระบายนะครับต้องเข้าใจว่าความยาระบายถ้าคุณต้องการลดความอ้วนคุณกินก่อนอาหารถ้าคุณต้องการเพิ่มน้ำหนักคุณกินหลังอาหารนะครับกินหลังอาหาร ผมรู้สึกว่าหน้าท้องผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละเมื่อก่อนนี้นะครับ สามสี่ ชั้นเลยนะครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า มันหายไปหมดแล้ว นะครับนี่คือข้อดีของกาแฟที่ผมกินทุกวันผมกินวันผมกินกาแฟไม่ได้นะแต่วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามซอง นะครับสามซองนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องการดูแลสุขภาพช่วงนี้แน่นอนครับสุขภาพต้องมาก่อนนะครับคุณล่ะครับดูแลสุขภาพคุณดีพอหรือยังถ้ายังไม่พอกาแฟที่คุณเลือกดื่มต้องเป็นกาแฟที่มีคุณภาพอย่างเช่นนะครับผมฝากไว้ที่กาแฟจำปาทองนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมก็อยู่บรรยากาศแบบสบายๆแบบนี้แหละนะครับผมนะโอเคครับผมขอบคุณมาก